สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านเอาวันนี้ลุงเขียวมีสาระแบบประหยัดมาฝากกันอีกแล้ว อ่ะ พอดีลุงไปทำงานนอกกันเนาะรับงานนอกกันกับทีมงานนั่นแหละ ตัดไม้บ้างตัดหญ้าบ้าง ฉีดยาฉีดปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยนะบางที เราพกเครื่องมือไปเนี่ยมันก็จะ ขนจะ ใส่กระเป๋าใส่หิ้วอะไรนี่มันก็จะลำบากเนาะลุงก็จะทำ กล่องเครื่องมือแบบประหยัดขึ้นมาสักลูกนึง สักเรียกว่าลูกเลยนะเพราะว่า ลุงก็ใช้แกลลอน เก่าเนี่ยแหละแกลลอนเก่า มาผ่าให้เป็นกล่องเป็นลังเครื่องมือเดี๋ยวดูกันที่ว่ามันเป็นยังไง อ้าวนั่นดูกันเลย นี่แกลลอนปุ๋ยแกลลอนอันลุงก็ไปขอเข้ามานั่นแหละ เพราะว่าแกลลอน น้ำมันเครื่องที่บ้านลุงเนี่ยนะมันก็จะเป็นสีดำสีอะไรมันก็จะดูไม่สวยงามก็จะขอสวยงามนิดนึงอะไรในแกลลอนปุ๋ยมาเลยอ้าวนี่ เดี๋ยวลุงก็จะผ่าเลย ผ่าตามแนวนี่เลย ผ่าตามแนวมาเลยเนี่ย นี่ผ่าจะมาถึงประมาณขนาดนี้ นี่ผ่ารอบเลยเขาจะมีเส้นแบ่งอยู่แล้ว ลุงก็จะใส่บรรพับเลยนี่บรรพับก็เก่าประหยัดอย่างเดียวเนี่ยบรรพับก็จะติดบริเวณนี้ เพื่อจะเปิดปิดเปิดได้ เวลานั้นเราก็หิ้วไปอย่างนี้เลย เวลาเราจะเปิดใช้งานแล้วก็เปิดฝาเลย แล้วก็เปิดมันพับออกมา ส่วนพลาสติกนี่กรอบรูปเก่าของมันนะเดี๋ยวลุงก็จะผ่าเลย สักนิ้วนึง นิ้วนึงก็ 2.5 เซนนะเนี่ย ก็จะมาติดตั้งบริเวณนี้ เพื่อ กันเลย มันจะได้ขบกันพอดีนะเนี่ย จะใส่บริเวณนี้ บริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้เนี่ยมันจะได้ไม่ปิดแล้วมันก็จะไม่ขบกันเลยเวลาพลาสติกเรา ดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยยังไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวลงมือกันเลย อ้าว ขั้นแรกเดี๋ยวก็จะผ่าก่อน ก็จะหาเลื่อยหาอะไรอะไรมีอะไรได้ก็ใช้อันนั้นถ้ามันไม่ได้ลุงก็จะใช้หินเจียนั่นแหละแต่ว่าบริเวณด้ามมือจับเนี่ย มันก็จะผ่าไม่ถึงนะลุงก็จะใช้เลื่อยนี่แหละเดี๋ยวขอเวลาผ่าแป๊บนึงแล้วก็มาดูภาพกัน อ้าวหลังจากที่เลื่อยเสร็จแล้วนะนั่น ก็รูปทรงก็ประมาณนี้นะมันจะบิดจะเบี้ยวเห็นไหมสังเกตว่า เพราะว่าสาเหตุเนี้ยลุงต้องใช้พลาสติกสีดำนะ เพื่อจะทำกาดรองไว้นี่บริเวณนี้ นี่ เพื่อมันจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวไปรูปทรงมันจะไม่บิดไม่เบี้ยวไปนี่สาเหตุที่ต้องใช้ เดี๋ยวด้านล่างก็จะใส่เป็นบานพับเลยแล้วก็จะเลื่อยมันออกมาอีกสักนิดนึงเดี๋ยวขอแต่งขอบก่อน เดี๋ยวแต่งขอบแล้วก็มาติดตั้งบานพับกันเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้าว นั่น หลังเครื่องมือ กล่องใส่เครื่องมือของลุงเขียวแบบประหยัดเลยนะ นั่นสโลแกนของลุงเขียวเลย มีอะไรใช้อันนั้น หรือใช้ที่มีอยู่แล้วนะแบบประหยัดอีกละ อ่ะ เดี๋ยวจะวางเครื่องมือให้ดูที่ว่ามันจะใช้การได้ไหมอ่ะ ตัวนี้จะยาวไปนิดนึงนะนี่ใส่ตลับเมตรใส่ไฟแช็กใส่เลื่อยนะ เอาใส่ตัวยิงดีเบสก็ได้นะนี่ ก็นี่ใส่ ปากกาดินสอ ใส่ไขควง ใส่คิมล็อก นี่ ปิดเลย ก็นี่จะมีตัวกันเลย ไม่จะขยับไม่ได้แล้วถ้าเราล็อกฝาแล้ว เราล็อกฝาแล้วก็จะแน่นขึ้น เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้เลยเอา กล่องเครื่องมือแบบประหยัด สำเร็จแล้ว เวลาเราเปิดใช้ก็เปิดขึ้นมานี่เลยเพราะว่าเรามีบานพับอยู่แล้ว นี่ แบบประหยัดของลุงเขียวนั่นแหละต้องขอขอบคุณนะทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียว ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ มีสาระ จะฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วย ขอบคุณนะทุกๆคน สวัสดี